สำนักนายก ประธานคือนายกรัฐมนตรีนะครับไม่ได้เกี่ยวข้องในวังแต่อย่างไรก็ตามก็เป็นเรื่องที่ถวายงานพระเจ้าอยู่หัว ก็จำได้ว่าพอคำสั่งออกมาสัก เจ็ดวันนะครับ มีพระราชกระแสรับสั่งให้พวกคณะเราไปเข้าไปเฝ้าคณะที่ทำงาน พอเข้าไปเฝ้านั้นรับสั่งผมจำได้เลยว่า สองประโยคทองนะครับสำหรับผม ขอขอบใจนะ ที่จะมาช่วยฉันทำงานแต่ฉันขอบอกซะก่อนว่า มาช่วยฉันทำงานฉันไม่มีอะไรจะให้ นอกจากความสุขที่จะมีร่วมกัน ในการทำประโยชน์ให้กับผู้อื่น ผมฟังแล้วงงเหมือนกันนะครับความสุขตามปกติ ต้องทำให้กับตัวเอง เป็นครั้งแรกที่ผมได้ยิน ใครสักคนหนึ่งใครสักองค์หนึ่งรับสั่งบอกว่าความสุขเกิดขึ้นจากการทำประโยชน์ ให้กับผู้อื่น